กัสวัสดีสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ข่อยจะมาเราประสบการณ์การฉีดวัคซีนอยู่ล้วเนาะก็คือแบบไปฉีดมื้อเช้านี่เองเนาะมันโคตรเจ็บเลยทุกคนลระกาศมาเราอาการผลขางเคียงที่ที่ข่อยได้เจอมาเนาะ <c oughs> นั่นก็คือ หลังจากซักแล้วคอยซักแมนนี่ห้อเอสตาเอสตาซีนิกา้าก็คือแบบเป็นวัคซีนสองเข็มนะคอยซักแล้วเข็มหนึ่งเมื่อวันที่วันที่สิบเก้าเดือนแปดสองพันสิบก็คืออีกเข็มที่สองพน,นัดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบปีสองพันสิบเอ็ด ก็คือเดือนหนาเนาะไดกาวัคซีนชนิดนี้มเมนซักแนละ้วที่คอยหู้สึกเนาะตอนซักนี่ก็ปวดปวดพื้นพันชักข่างท้ายเนาะปวดลงมานี่อีกประมาณซักหลังจากซักแล้วประมาณส0มสิบนาทีหรือว่า่วโม,มงหนึ่งเนาะรู้สึกปวดแห้งปวดมดขางนี่ขางที่พันซักนาะไดกา นี่อาการเจ็บหัวเจ็บหัวเป็นอันดับที่หนึ่งเลยเนาะเจ็บหัวแล้วก็ปวดแขนเห็ดแห่เขาเมื่อยเห็ดแห่อยากนอนเนาะและ้วก็อยากกินน้ำกินน้ำหลายๆเนาะก็ปวดหลังจากผ่านไปประมาณมอสองชั่วโมงเนาะสองชั่วโมงหลังจากเขานอนพักผ่อนประมาณสองชั่วโมงเนาะก็รู้สึกว่าดีขึ้นเนาะก็เศร้าปวด เศร้าปวดเนาะทุกคนเศร้าปวดแล้ก็ถือว่าไข้นี่หัวกัหัวแต่ว่าหัวกันยังเจ็บอยู่ตอนนี้เนาะแตว่าโมแห้งกันไ,นไดแล้วหัวสําหรับผู้ที่มีอาการแบบนี้เนาะก็พ่ต้องตกใจเนาะเพราะว่ามันเป็นผิดของยาเนาะผิดของยาที่แต่เขาเจ็บปวดนี่หน่อยและวก็เศร้าพัก่อนประมาณสองชั่วโมงกับเศร้านอกกั อยากมาบอกทุกคนซัมนี้แด้วกะพ้ต่อไปนี่มันจะเป็นอะไรคอยชิมาอัปเดตตรงอีกเนาะเป็นวันที่สองตอนนี้คอยหากระซักมาประมาณสามชั่วโมงนี่เนาะตอนนี้ยังชีปวดปวดอยู่แล้วก็ยังชีเจบหัวอยู่ชินอนทากอ่อนต่อนอนทุกคนโอเคคลิปถ่าเข็มสองเนาะหรือว่า ดีว่า้ามันมีอาการยัง่อยจะมาอัปเดตด้วยอีกเนาะสำหรับวัคซีน e ยี่ห้อแอสต้าเลยกับสำหรับยี่ห้ออื่นคอยกับว่าเนาะว่ามันซีมีผลแบบนี้บอกจะลองคอมเมนต์ว้เนาะว่าไพรสักยี่ห้อใดมีอาการแบบไรเนาะโอเคคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีและชีพาพี่น้องมาเบิงเนาะประชาชนเฮา ไปซักวัคซีนเนาะว่าไปหน่อยแต่หลายสำเลยเนาะถือว่าโคตรหลายเวยทุกคนสำหรับในเขตชนบทเขตบ้านน้อยเฮาบ้านนอกเฮาเนาะก็ถือว่าคนลังลายไปซักหลายสมควรเพราะว่ามันเป็นวัคซีนฟรีเนาะบริษัทเสียค่าอียัางจักบาทเลยจึงเหตุในคนลังหลายไปซักกันหลายเนาะจนจนแบบจักซีว่าอย่างไรบุพเพกันนะทุกคน แพทย์หมอเพิ่งกะจนเอาบาไหว้มาซักน้ำหมดท่านแั่มีเตะมาเบิ่งน้ำกันเนาะทุกคนนี่เป็นภาพบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องประชาชนเน่ามาหับวัคซีนอยู่ห้องหมอเนาะทุกคนกปฏิว่ามาหลายสมควรเนาะน,นี่แมนอยู่นอกเนาะคอยอยู่ในเพิ่นย่านเพิ่นบ่อยถ่ายเนาะกะเะ็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ นี่เมนบรรยากาศดิมทางเนาะนี่อัมากินไป